สัมผัสผวาตอนที่สอง ตัวแทน แมวใครน่ะ เขามาอยู่ในบ้านของเราได้ยังไงกันนะ แต่ก็เอาเถอะ เลี้ยงเอาไว้ก็ได้ ที่นี่ฝุ่นเยอะจัง เห็นทีคงจะต้องเหนื่อยหน่อยแล้วล่ะ และแล้วในคืนนั้น เหมียว มานอนกันเถอะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระคุณเจ้าคุ้มครองด้วยเถอะ ฮ่า อืม อือ นอนยังไงก็นอนไม่หลับ อ๋อ สงสัยคงจะแปลกที่น่ะ ฮ่า อืม ข้างนอกอากาศดีจังเลยน่ะ มีข่าวข่าวอะไรบ้างนะ ในตอนนี้ กระสือออกอาละวาดขอให้ทุกคนระมัดระวังตัว กระสือเหรอ นี่มันพศอะไรกันแล้ว ยังจะมีกระสืออีกเหรอ ฮึ น่าจะเป็นเฟคนิวนอนดีกว่า ผู้หญิงคนนี้ เหมาะที่จะเป็นทายาทของเรา อ้า ฮะ ฮะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง ข้างนอกก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลย เปิดข่าวดูดีกว่า ตอนนี้กระสือร้ายถูกชาวบ้านยิง อาการสาหัส มันอาจจะต้องการตัวแทน ขอให้ประชาชนเอาตัวเองให้รอด อะไรกันน่ะ โอ๊ย คันคอ